สวัสดีครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของกระบวนการทด
แบบอะไรพวกเนี้ย
flag ครับ flag นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ประมวลผลออกมาจากวงจร ALU ที่พูดไปเมื่อเร็วๆนี้นะฮะ
ไอ T 0 T 1กับ R1 R0 นี่มันคือตัวเดียวกันหมดเลยใช่ไหมมันแค่ไล่เฉยๆ
ในกระบวนการทด flag เนี่ย ในตัวนี้จะมี drive ตัว 74 374 ก็จะมี output มาเป็น Q0 ถึง Q7 เข้าไปที่ Control Unit ครับ คร่าวๆในนี้ก็จะมีที่ output เนี่ยจะมีอยู่ 8 บิตด้วยกันดูที่แต่ละตำแหน่งกันครับ ตำแหน่ง Z เนี่ย
ดูนะ
คือบิตขวาสุดเนี่ย เป็นการบอกถึง zero flag zero flag คืออะไร zero flag คือตัวที่แสดงผลออกมาเมื่อในผลลัพธ์ออกมาเนี่ยเป็นศูนย์หมด ตัว Z ตัวนี้ก็จะ active high ก็คือจะแสดง logic 1 ออกมา
แต่พอพี่โทรศัพท์สาธารณะโอเคปะ
ที่บิต 1 ครับ ตำแหน่งที่ 2 ก็จะเป็น
ป๊อปขึ้นไปโหลดเกมรอไป
carry flag
มึงขึ้นไปโหลดเกมรอ
carry flag เนี่ยคือการทด
ไม่ เดี๋ยวขึ้นไป
ตรงเนี้ยจะเป็นตัว
ก็มาอัพคลิป
อัพโหลดแล้วเนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ย
active เมื่อมีการ
ทำมีกี่คลิปอ่ะไหนมันมี50ไม่ใช่เหรอ
ทดก็คือ C จะเป็น 1 ตำแหน่ง S sign flag
กูรวมมาแล้วพูดรวมๆ
ก็คือ
sign flag เนี่ย
แม่งเลย
map
ก็คือ
คือ
หนึ่งอะพูด
มันมีหลายหัวข้อ
ในการบอ
จุดหนึ่ง
ก็พูดรวมๆไป
กว่า ในผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมีเครื่องหมายบวกหรือลบครับ
มึงต้องพูดมั่งอยากรู้เรื่อง
ไม่ให้พูดหรอก
งั้นมึงเอาพูด move move ง่าย
ถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายบวกปกติก็จะเป็น
เออพูดมูง่าย
เอาพูด move เอาพูด move
0 แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายลบก็จะเป็น 1 ครับ
แต่ move ไอ้ move address อะไม่ง่ายแต่ move ธรรมดาง่าย
ก็แค่ 3 บิตเอง
คร่าวๆยกตัวอย่างคร่าวๆครับ
ไม่มัน
ไอ้
เช่น
3 ไบต์
ต้องพูดว่ามันมีติ๊ก
จากตารางนี้ครับ
up กับ down ไงแล้วก็โยงไปที่ address อะ
output input ขอโทษครับ input ที่รับเข้ามาก็จะเป็น
ก็คือมันจะติ๊กแค่สองครั้งติ๊กขา
x 0 ถึง x 7 แล้วก็
บิต8 บิตล่างกับ 8 บิตบน
y 0 ถึง y 7 ดูตัวอย่างคร่าว
เนี่ยมึงดูเวลามันรวมกันอะ ถูกป่ะ
ใช่มันจะติ๊ก8บิต
ๆเมื่อเราเอามา
มันมาเป็น
ล่างกับ8 บิตบน
กระทำ
มาปุ๊บแล้วเราก็เลือก
โดยการบวกกันก่อน
ให้มันออกมา
บวกกันเนี่ยคือเอา
เลือก
แค่
x 0 ถึง
ออกทีละสองตัว
x 7 บวกกับ y 0ถึง y 7 ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น
ทีละสองตัวจากสี่ตัวนะ0 0 0 0 2อ่ะ
z 0 z 1ก็คือเป็น 0 หมดทั้งหมด
มันจะเหลือเป็น สามกับสี่แค่เนี้ย
8 บิต
เดี๋ยวกูพูดงี้เองแล้วแหละ
S คือการบอก sign flag คือการบอกว่าเครื่องหมายไม่เปลี่ยน
ไม่มึงต้องพูดอยู่ในคลิปเดียวกันเลยอ่ะมันจะได้ไม่ต้อง
ก็คือเป็นบวกเหมือนเดิม ก็คือจะออกมาเป็น0
เยอะ
C ก็คือการ carry
ไม่ได้ให้ป๊อปพูด move มาแรกกู move มาสอง
flag carry flag ก็คือการทดไม่มีการทดครับ ก็เลยเป็น0ส่วน Z เนี่ยเป็น1เพราะว่าผลลัพธ์ออกเป็น0ทั้งหมด ตรงนี้ก็เลย active ทำงานออกมาเป็น 1 แล้วมาดูตัวอย่างสุดท้าย เช่นถ้าออกมาเป็น 1 1 1 หมด บวกกับ 0 0 และ 1 ผลลัพธ์ออกมาเนี่ย
เป็นไร
จะเห็นได้ว่าออกมาเป็น 0 หมด
ลมหายใจ
แต่ว่าตรงข้อแตกต่างคือตรง
ยังเมาอยู่เลยอ่ะ
S เนี่ย sign flag เนี่ย
คืนนี้ก็ไปเมาต่อป๊อปคืนนี้เต็มที่
คือเครื่องหมายจะเหมือนเดิมครับแต่ตรง carry เนี่ย
คืนนี้ไม่กินเนี่ย
carry flag
คืนนี้ต้องเต็มที่ป๊อป
กูอาจจะไม่ไปอะกูไม่ไหวอะ
จะเห็นว่าเป็น 1 เพราะว่ามีการทดครับ
ป๊อปปี้อ่ะ
อ๋อบอกพวกนี้ป๊อปวันนี้ป๊อปจะไม่ได้กินป๊อปจะไปเต้นอย่างเดียว
มีการทด แล้วก็ตรง Z เนี่ย จะเป็น
ได้
กูก็จะไม่กินกูจะไปเต้น
1 เพราะว่าตรง Z เนี่ย
ถือว่าเมามาแล้วก็ได้
อย่างเดียว
ผลลัพธ์ออกมาเป็น 0ทั้งหมดนั่นเอง
ป๊อป
เมาแน่ๆเมา
โดยที่ จากกระบวนการทดเนี่ย
ตอนนี้บูมกับต้นมันจะเอากูอะ
เราสามารถ
มันไปด้วยเหรอ
ใช้กระบวนการ
ไป ไอ้บูมไปแน่นอนไอ้
คำสั่ง
เออไอ้ต้น
ต้นด้วยไอ้ต้นยังไม่นั่งเครื่องออกอย่าง
ก็คือคำสั่ง compare นะครับ
ไอ้
ไอ้
คือการ
ต้นอยู่
ต้น
เปรียบเทียบชุดข้อมูล
เฟนเวอร์อะ
ก็คือการคำสั่งเนี้ยจะมี
มันไม่ได้กลับชนแล้วล่ะ
compare เช่น
ทำอะไร
ตัวอย่างเช่นเทียบ
ก็ไปเที่ยวกับพี่กุ๊กไงพี่กุ๊กนั่งรถมาหา
ข้อมูล compare R1 R2
เออ
ต่อมาจะมีคำสั่งเช่น JE
แต่เมื่อวานมีคนมาขอไลน์ด้วย
JNE JA
ให้วะ
ให้ไป
JE
แล้ว
ก็คือคำสั่ง
คุยไหม ไม่อยู่ไม่คุย
มากกว่าน้อยกว่า
น่ารักวะ
ไอ้เหี้ย
มากกว่าเท่ากับ
รักวะ
เฉยๆ
แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับครับ
คิดว่าคนที่เขามาขอมันจะน่ารักเลยไอ้เหี้ย
นี่ก็คือคร่าวๆ โดยใช้ IC 74LS 688 เป็น
แหม
IC สำเร็จรูปที่
ใครไม่รู้
ใช้คำสั่ง compare นี้ในการ
อยู่ไทยญี่ปุ่น
เปรียบเทียบข้อมูลได้ครับขอบคุณครับ